สำหรับคันนี้เลยนะคะ สี่ ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ แซด พี นะคะ เป็นตัวรองท็อปเนาะสำหรับตัว V-Cross นะคะ ตัวนี้ค่ะสีขาวมุกเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ สวยจบครบออกจากโรงงานหล่อพร้อมซิ่งแบบออฟโรดมากๆเลยทีเดียวนะคะ กับคันนี้เนาะ สีขาวมุกถือว่าสวยงามและดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ กับตัวบอดี้ สองพันยี่สิบสอง ของเรานะคะ กับคันนี้นะ สวยงามมากวันนี้ก็จะมีให้เลือกสีขาวมุก สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาถามว่าเทาแลมโบมีไหมนะคะ รุ่นนี้ตัว แซด พี ยังไม่มีเทาแลมโบนะคะ เทาแลมโบจะมีในรุ่นของเกรด เอ็ม เท่านั้นนะคะ อ่า เรามาดู detail รายละเอียดในส่วนของโฉมหน้ากันก่อนกับตัวนี้นะคะ คันนี้ก็คือ อ่า เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าเมืองน่านนะคะ จะ อ่า อ่า ขึ้นสไลด์ไปส่งที่เมืองน่านอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะในส่วนของโฉมด้านหน้า ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะกับตัวนี้ อืม หล่อโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ กับดีไซน์โครมไฟหน้าของเขาเนาะ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์ออกมาให้แยกจากโครมด้านบนนะ มาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งรับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วตัวรองท็อปนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ อืม และในส่วนของด้านหน้าค่ะ ที่ปรับเปลี่ยนมาล่าสุดเลยนะคะ Double Dimension ในส่วนของกระจังหน้านะ เป็นสี two-tone นะคะ ก็จะเป็นสี เทาเมทัลลิกนะคะ ตัดกับนะ สี สีโครมเขาว่างั้นนะ <laughs> ไม่ใช่โครเมียมนะคะ เป็นสีโครมออกคล้ายๆสีชานะ อืม หล่อสไตล์ออฟโรดมากๆกับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ อืม แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็ถ้ามองรวมๆจะเหมือนมีเขี้ยวอยู่สองชั้นนะ อืม แต่ภายในเขี้ยวหนึ่งชั้นจะมีอยู่สองสี ก็คือสีเทากับสีโครมเมทัลลิกนั่นเองนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็ผสมผสานกันให้เข้ากันลงตัวในส่วนของ ช่องระบายลมนะคะ อืม ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย โอเคค่ะ ค่ะ เรามาต่อนะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการ์ดกันชนด้านหน้านะ ก็ออกแบบมาก็จะมีเฉพาะในส่วนของตัว V-Cross Max หรือตัวท็อปเท่านั้น ก็จะมีในรุ่นของเกรด แซด พี และเกรด เอ็ม เท่านั้น ในตัว V-Cross เท่านั้นนะ ตัว Highlander ไม่มีนะคะ และดูออฟโรดนะคะ พร้อมลุยมากๆกับคันนี้นะ อืม กับด้านข้างมองมุมนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเพิ่มเติมเสริมแต่งในเรื่องของคิ้วล้อ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อ โทนสีเข้มขึ้นนะคะ อืม ก็จะออกเป็นสีดำเมทัลลิกไปเลยนะคะ ดีไซน์ให้เข้ากันลงตัวเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น V-Cross มาก ๆ เลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ตอนนี้เป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยเป็นสีดำนะคะ อืม เป็นสีดำและดูออฟโรดมาก ๆ ค่ะหล่อจริง ๆ นะคะ ตัวนี้ยางที่เราได้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ในส่วนของตรงนี้ อืม แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กดีไซน์มาล่าสุดนะคะ อืม ให้แลดูโฉบเฉี่ยว มีแต่คนชมนะคะสำหรับลายแม็กตัวนี้เนาะ อืม หล่อพร้อมลุยออฟโรดมากๆนะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด มาให้แล้วนะคะ และในส่วนของช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงค่ะ อิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะคะ เหล็กกันโคลงนะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่ทำความสะอาดกระจก หมายถึงที่ฉีดน้ำปัดกระจกนะคะ ก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในการปัดน้ำฝนเลยเนาะค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ ด้านบนจะเป็นสีดำเงานะคะดำเมทัลลิก ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้านนะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โลโก้ V-Cross Chromium นะคะ อยู่ตรงนี้นะ อืม มือจับค่ะก็จะเป็นสีดำนะคะ ด้านบนก็จะมีราวหลังคามาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีดำออกดำเมทัลลิกนะคะ อ่า แลดูโฉบเฉี่ยวลุยๆออฟโรดมากๆสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก็ยังคงมีส่งมอบให้เรื่อยๆนะคะ วงเล็บตามคิวนิดนึง <laughs> อืม มีลูกค้าสอบถามเข้ามามาก มีรถไหมมีรถไหมอะไรเงี้ย แต่บางครั้ง อืม ถ้าท่านไม่จับจองเข้ามาเนาะ มันก็ มันก็ได้ช้านิดนึงอะถ้าจองเข้ามามันก็ต้องได้เร็วตามคิว ก็ตามคิวแล้วกันนะคะ ว่าไปตามคิวอีกทีนึง ก็ต้องเช็ครุ่นเช็คสีเช็คคิวอะไรอีกทีนึงนะคะ ก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ อืม ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีเสริมตรงนี้ขึ้นมานะคะ ให้แลดูแบบออฟโรดสูงขึ้นนะคะ อืม เสริมกระบะขึ้นมานะ ก็จะเป็น two-tone นะคะ เป็นสีดำเมทัลลิกตัดกับสีขาวมุกนะคะ เข้ากันลงตัวแลดูเรียบหรูพร้อมลุยออฟโรดจริงๆ อืมโลโก้สี่คูณสี่ diff lock ค่ะ เป็นสติกเกอร์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของ V-Cross เลยนะคะ ตัวนี้แชสซีค่ะ ตัวนี้แชสซีเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ออกแบบมาให้มีลักษณะสอดประกบกันสามท่อน ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อืม <coughs> ถัดมาในส่วนของด้านหลังนิดนึงค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายที่ดีไซน์มาให้แลดูเข้มขึ้นนะคะ ก็ มีลักษณะนะคะออกแบบเป็น Duo Sonic นะคะ เวลาเปิดก็แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆส่องสว่างพร้อมๆกันนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็เป็นโลโก้นะคะ แซด พี ดี ไอ เป็นโครเมียมนะอืม แล้วก็มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะอืม มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ กระบะท้ายค่ะ ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ แล้วก็โลโก้ D-Max นะคะ เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้หล่อครบเครื่องจริงๆ ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะตัวนี้นะคะ หล่อจริงๆนะ มองมุมไหนก็หล่อนะคะ กับตัวนี้ไว้ <laughs> ค่ะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของกันชนท้ายค่ะ Aerodynamic นะคะ Built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกแบบมาล่าสุดค่ะ ให้ขึ้นลงสอง step นะคะ หมดปัญหาสำหรับคนตัวเล็กในเรื่องของการขึ้น กระบะท้ายค่อนข้างจะลำบากนั่นเองนะ อืม อืม มองมุมไหนก็หล่อจริงๆนะคะ กับตัวนี้สี่ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ แซด พี นะคะ สีขาวมุกราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมด้านในนิดนึง เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนะ เดินด้ายด้วยด้ายเป็นด้ายสีน้ำตาลนะคะ ลากยาวเลยนะ อืม อันนี้ก็จะตกแต่งด้วยเป็นโทนสีช็อกโกแลตเมทัลลิกนะคะ หล่อเรียบหรูสไตล์ V-Cross จริงๆนะคะ กับรุ่นนี้ อืม ปุ่มควบคุมต่างๆค่ะ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ตกแต่งได้โทนนะ ด้วยโทนสีดำเงาหรือดำเมทัลลิกนั่นเองนะคะ ก็ปรับนะคะ กระจกไฟฟ้าซ้ายขวาขึ้นลงให้แล้วนะคะ อ่า มีปรับพับหูด้วยนะคะ อืม ด้านล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch มาให้นะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ ลากยาวไป เย็บด้วยความประณีตละเมียดละไมพิถีพิถันทุกขั้นตอนมากๆนะคะ ในส่วนของ อืม การตกแต่งของเรานะคะ อืม ในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีมาให้อยู่สองลูกนะคะ ซ้ายขวานะคะ เครื่องเล่นนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น ทัชสกรีนนะคะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Navigator ภายในตัวนะคะ รุ่นนี้นะคะ เครื่องเล่นหน้าจอจะได้มาขนาด เก้า นิ้วนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว Z นะคะ หรือ แอล ดี เอ ตัวรองลงไปก็จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วเนาะอืม แอร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกอิสระซ้ายขวา แยกอิสระซ้ายขวาคือแยกอุณหภูมินะคะ ด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่งด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งก็ดีไซน์การออกแบบในส่วนของปุ่มกดก็จะมีลักษณะกดลงกดลงคล้ายๆแบบ ปุ่มกดเปียโนนั่นเองนะคะ ในส่วนของปุ่มนะคะ tele command นะคะ อ่าปกติเราขับขี่ที่สอง high สามารถหมุนเป็นสี่ high ได้เลยความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าต้องการเข้า four low ค่ะ กดนิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาต้องการ four low จะไปสี่ high ก็กดลงแล้วก็บิดมาประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงนะคะ อืม นี่ก็เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี เนาะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม diff lock นะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์ด้วยระบบ diff lock ของเรานะคะ เมื่อเข้า four low แล้วท่านยังออกจาก เขาเรียกว่า สถานการณ์คับขันนะคะ เวลาเราติดหล่มติดอะไรนะ ก็ออกไม่ได้ก็กด diff lock ตัวช่วยตัวนี้เข้าไปนะคะ มั่นใจ ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองด้วยระบบ diff lock ของเรานะคะ ถัดมาตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันค่ะ ก็จะมีมาให้ด้วยเรียบร้อย แต่ก็ต้องลาดชันประมาณ สี่สิบห้า องศาขึ้นไปนะ แล้วก็กดปุ่มนี้ แล้วก็ปล่อยคันเร่งเลย ระบบตัวนี้ก็จะช่วยท่านทำงานในการขับรถด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นวู้ลงไปประมาณนั้นนะคะเออแต่ปกติถ้าโดยส่วนตัวนะ ปีใหม่นะก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า รู้สึกว่ามั่นใจในฝีเท้าของตัวเองมากกว่านะคะ อืมค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ค่ะ ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะหก speed นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ วิธีเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดวงแหวนคือประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้น ดันไปข้างหน้าเข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งเลยค่ะ เออเข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยวัสดุตกแต่งนะคะ รอบๆหัวเกียร์นะคะ ตกแต่งมาให้แลดูแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นดำเงาหรือดำ piano black มาให้แล้วนะคะหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ บวกกับในส่วนของหน้าจอขนาด เก้า นิ้วของเรา มันย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ก็พยายาม ซูมให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วเนาะ ค่ะถัดมาก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยลักษณะสามก้านใหญ่ๆหนึ่ง สอง สามนะคะ ด้านซ้ายก็เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ด้านขวาก็เป็นปุ่ม cruise control นะคะ หรือควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะก็ ตกแต่งมีโครเมียมมาด้วยนะคะ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลช็อกโกแลตเช่นกันนะคะอืมออกแบบมาให้จับกระชับมือยิ่งขึ้น ส่วนหน้าจอเข็มเรือนไมล์นะคะ แลดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะนะคะ ลองกดดู อืม ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำก็ก่อนไปส่งมอบเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันอยู่นะคะ อืม ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้สีสันอรูอราสวยงามมากยิ่งขึ้นเนาะ ค่ะถัดมาด้านข้างนิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ที ซี เอส คือเออไม่ใช่ อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะคะ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์นะคะ หรือบรรทุกประมาณสามร้อยโลก็อยู่ที่หนึ่งนะคะ หกร้อยโลก็อยู่ที่สอง หรือมากกว่านั้นก็อาจจะเป็นสาม ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งเนาะ อืม ถัดมานะคะ ในส่วนของห้องโดยสารตัวนี้นะเขาจะคุมโทนเป็นโทนสีดำให้แลดู ออฟโรดลุยๆมากยิ่งขึ้นนะคะ สังเกตเพดานจะเป็นสีดำหมดเลยนะ อืม แล้วก็ในส่วนของเบาะหนังค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะ หนังดีไซน์มาล่าสุดมาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max นะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของตัวเบาะได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สังเกตดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะ นุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเอกลักษณ์ของตัว V-Cross นะ ตัวนี้เขาจะเป็นหนังนะคะ เป็นหนังโทนสีน้ำตาลเข้ามานะคะอืมออกแบบมานะคะ ให้แลดูแบบลุยๆมากยิ่งขึ้นนะคะ กับตัว V-Cross อืม แล้วก็ตัวนี้นะคะ แซด พี ค่ะ ปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเอนหลัง เอนหน้านะคะ เลื่อนหน้า เลื่อนหลัง ขึ้นลงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปปรับใช้งานตามความเหมาะสมของลูกค้าอีกทีนึงละกันนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะมารับชมห้องโดยสารตอนหลังอีกนิดนึงนะ เปิดมารับชมห้องโดยสารตอนหลัง แผงประตูก็คล้ายๆกับแผงประตูตอนหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลเข้มนะคะ หรือสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ปุ่มควบคุมก็เป็นสีดำเงาหรือดำ piano black ให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะ ตกแต่งสไตล์ V-Cross นะคะ ก็จะมีแบบ สีช็อกโกแลต metallic นะคะ ตกแต่งเข้ามาตรงนี้นะคะ ให้แลดูแบบเงาหรูหราสไตล์ออฟโรดเอกลักษณ์ของเขามากยิ่งขึ้นเนาะอืมด้านล่างก็จะเป็นใส่ขวดน้ำได้นะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวเนาะ ในส่วนของเบาะตอนหลังนะคะอ่าสังเกตนะคะ ก็จะอรูอรามากยิ่งขึ้น สังเกตห้องโดยสารด้วยนะคะ กว้างขวางมากๆ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะนะคะจรดที่วางเท้าเลยเนาะตัวนี้กว้างขวางจริงๆ และดีไซน์การ เย็บเบาะตกแต่งของเขานะคะ ออกแบบมาสวยงามสไตล์ V-Cross จริงๆนะกับตัวนี้ อืมเปิดลงมานะคะ ตัวนี้เห็นไหมเมื่อกี้พี่ใหม่ดึงเชือกตรงนี้นะ <coughs> ดึงลงก็จะเปิดได้ประมาณนี้ กุญแจแม่แรงเครื่องมืออยู่ตรงนั้นนะคะ อืม เอาขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็แยก หกสิบ สี่สิบ ก็จะมีเชือกอยู่ ประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็จะเอาไปส่งให้ลูกค้าในวันที่ สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ นัดส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดน่านนะ เดี๋ยวเอาไปส่งอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้ก็มาเตรียมความพร้อมไว้นะคะ อ่า เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมห้องเครื่องนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สี่ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ ZP นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย เซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะคะ อยู่ด้านนี้ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรานะคะ และสังเกตค่ะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ